อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเจ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราพามาชมแบบบ้านอะไรคะ
อ่าตอนนี้จะเป็นแบบบ้านพิมพิมไพฑูรย์เอ็กต้าครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะอยู่ที่
อืม
ร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตรครับ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำครับผม
อืม เรียกได้ว่าดูแบบบ้านหลังนี้ดูกว้างเป็นพิเศษ คือขยายมาจากพิมไพฑูรย์ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผม
โอ้ยก็วันนี้นะคะ เราก็เตรียมตัวมาส่งมอบบ้านนะคะ ที่ที่ไหนเอ่ยพิกัดอยู่ที่ไหนเอ่ย
สถานที่ก็คือพิกัดบางปูครับ สมุทรปราการครับ
อือหือซึ่งเรียกได้ว่าหลังนี้เนี่ย ใครผ่านไปผ่านมา ใครเห็นเนี่ยต้องหยุดมอง
ครับ
แล้วก็ตรงนี้นะคะ พี่พิมพ์นะคะ มาอยู่กับคุณเจอ่าซึ่งคุณเจเป็นวิศวกรประจำโครงการและดูแลบ้านหลังนี้นะคะ
ครับผม
วันนี้เนี่ยอาจจะดูรอบๆบ้านอาจจะดูเหมือนกับว่ายังมีการเตรียมงานอยู่ ก็คือว่าเราเนี่ยเราทำความสะอาดในส่วนของการเคลียร์เพื่อส่งมอบแล้ว แล้วลูกค้าก็คือมีการที่จะเตรียมของที่จะเตรียมเข้าอยู่ไว้อยู่ที่บ้านแล้วเนาะ
ครับก็คือจะมีมีช่างเข้ามาเริ่มเริ่มทำงานต่อเติม
อ๋อ
ครับ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บ้านกันเลยเนาะว่าจะต้องอะไรยังไงบ้างนะเดี๋ยวเชิญเข้ามาเลยค่ะ
ครับ
เข้ามาในบ้านกันเนาะก็ขอเท้า background ก่อนคือด้วยความที่แบบบ้านพิมไพฑูรย์อ่ะเดิมของเขาเนี่ยนะคะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นแบบบ้านที่ได้รับความนิยมมาก ๆ เลยนะคะ คือทั้งใน TikTok เอยหรือว่าใน Facebook เอยเนี่ย คือเวลาที่พี่รีวิวในส่วนของแบบบ้านพิมไพฑูรย์ครั้งไหนก็แล้วแต่ จะมียอดวิวสูงสุดถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านวิวด้วยกัน ซึ่งเรียกได้ว่าคือลูกค้ายังมีความชอบในส่วนของความเป็นโมเดิร์นคลาสสิกอยู่เนาะ
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่ของเขาอะค่ะ ในส่วนของพิมไพฑูรย์เดิมอะเนาะ ก็จะมีความเป็นโมเดิร์นคลาสสิก แล้วก็ลูกค้ามักจะบอกกับพี่ว่าไม่ค่อยเห็นที่ไหน
ครับ
ที่มีมุกหกเหลี่ยมแบบนี้
ครับ
แต่คราวนี้คุณเจ พอลูกค้าเนี่ยโอเค ถ้าลูกค้าในส่วนที่ว่ามีครอบครัวขนาดใหญ่ขึ้น มีสมาชิกในครอบครัวที่มันมากขึ้นน่ะ ก็คือลูกค้าเนี่ยก็จะรู้สึกว่าชอบในสไตล์นี้แหละ
ครับ
แต่ด้วยความที่มุกหกเหลี่ยมเดิมอะนะ ก็คือว่าพื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร ซึ่งตอนนี้เราปรับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้ว แต่ว่าในส่วนของมุกหกเหลี่ยมเนี่ย ตัวที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เดิมเนี่ย มุกหกเหลี่ยมเขานะ ตรงฝั่งเนี้ย คุณเจ คุณเจทราบอยู่แล้วเนาะว่าตัวเดิมเนี่ยกว้างเท่าไหร่
สองจุดแปด
อ่ะ ตัวเดิมเนี่ยเขาจะกว้างอยู่แค่ สองจุดแปด
สองสองจุดแปดครับ
พอ สองจุดแปด เนี่ย บางทีเนี่ย โอเค คือความลึกอะเหมาะสมแหละ แต่ขนาดหน้ากว้างเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งาน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของแบบบ้านพิมไพฑูรย์เอ็กต้า อ่ะ เราก็เลยปรับเป็นแบบไหนยังไงบ้างคะ
ปรับฟังก์ชันของของห้อง ทั้งหมดนะครับผม
ค่ะ
ก็คือปรับความกว้างของตัวบ้านเพิ่มขึ้นเพื่อเพื่อจะได้ตอบโจทย์ในฟังก์ชันการใช้งาน
อืม
แต่ละห้องครับ
แสดงว่าในส่วนของด้านข้างทั้งด้านด้านนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ด้านนี้ที่เป็นหกเหลี่ยมเนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่าขยายสแปนให้มีความกว้างที่เท่ากันทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจาก สองจุดแปด กลายเป็น
สี่เมตรครับ
สี่ เมตร แสดงว่าคราวนี้คือตอบโจทย์แล้ว
ใช่ครับ
ก็คือแล้วก็ขยายพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งาน
ครับ
เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกก็คือว่าอย่างของเดิม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตรเนี่ย ซึ่งตอนนี้ปรับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมตรเนี่ย คือจริงๆแล้วฟังก์ชันการใช้สอยของเขาก็คือว่า สี่ นอนแต่ สอง ห้องน้ำ
ครับ
ซึ่งจะไม่มีห้องน้ำในส่วนของ master ซึ่งโอเค คือถ้าเป็นบ้านที่ครอบครัวไม่เยอะ คิดว่าตรงนี้เพียงพอต่อการใช้งานนะ
ก็
อืม
เพียงพอครับ
ใช่ แต่พอมีสมาชิกในครอบครัวมากขึ้น หรือว่าต้องการห้องที่มันขยายสแปนใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็รองรับโดยการที่ลูกค้าเนี่ยยังอยากได้ในส่วนของสไตล์เดิม ก็เลยมาเป็นพิมไพฑูรย์เอ็กต้าเนาะ
ครับ ครับ
คือมองเนี่ย คืออ่ะคุณเจลองกะประมาณสิว่า ถ้าเวลาพอมองแล้วเนี่ย ถ้าถ้าอย่างถ้าเป็นบ้านในหมู่บ้านเนี่ย อย่างน้อยๆบ้านหลังต้องมีเท่าไหร่
อย่างน้อยๆหลังนี้ก็ต้องมีสิบล้านอัพ
เออนั่นแหละ
มองว่าต้องต้องมีสิบล้านอัพครับ
ใช่ คือคือมองแล้วด้วยดีไซน์เขาด้วยสไตล์ของเขาเนี่ย ความเป็นโมเดิร์นคลาสสิกยังไงก็ยังคงอยู่เนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็คือดูแล้วแบบคือดีไซน์หรูหรา
ครับ
ในราคาที่ไม่เวอร์
ครับ
พี่อยากให้คุณเจที่คอยดูแลบ้านหลังนี้นะคะ จนส่งมอบให้ลูกค้าในวันนี้เนี่ย อยากทราบว่าในบ้านเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างแล้ว
ครับ
อ่ะเราให้อะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวคุณเจ
ได้ครับ
ลองอธิบายให้ลูกค้าดูหน่อยเนาะ
ครับได้ครับในส่วนของห้องนี้ก็จะเป็นห้องโถงครับห้องโถงก็จะมีฝ้าที่ระดับพื้นถึงระดับฝ้าก็คือสองเมตรเจ็ดสิบ สองเมตรเจ็ดสิบก็จะช่วยในความโปร่งโล่งของแต่ละห้องครับงานฝ้าฝ้าหลุมตอนนี้ทางบริษัทเราก็แถมให้ลูกค้าครับ
ใช่ ซึ่งฝ้าหลุมเนี่ยก็จะเป็นฝ้าหลุมที่ซ่อนไฟด้วย
ใช่ครับอ่าพวกงานดวงโคมทั้งหลายก็คือฟังก์ชันการใช้งานของดวงดวงโคมเนี่ยเราก็จะพิจารณาจากความกว้างของห้องอ่าเพื่อเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของแต่ละห้องครับผม
อืมแสดงว่าเราเนี่ยนะคะ บ้านเราเนี่ยรวมในส่วนของระบบน้ำระบบไฟ
ครับผม
เคาน์เตอร์ครัว
ครับ
สุขภัณฑ์
ใช่ครับ
ดวงโคม
ครับ
โดยที่ดวงโคมลูกค้าไม่ต้องจัดหา
ใช่ครับ
แต่ในส่วนของดวงโคมที่เป็นดวงโคมที่เป็นเหมือนกับเป็นโคมระย้าหรือโคมหลัก
เป็นโคมระย้า ครับ
ลูกค้าเนี่ยสามารถไปเลือกได้โดยที่เรามีราคามีงบประมาณให้
ใช่ครับลูกค้า ครับผมตัวนี้เขาก็จะปรับเปลี่ยนตามความชอบของลูกค้าของแต่ละคนได้เลยครับผม
โอ้ย อืม ใช่แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือสร้างบ้านไม่บานปลายเนาะ
ครับผม
อ่าคือไม่ต้องมาคิดนู่นคิดนี่เพิ่มเติม นอกเสียจากว่าถ้าลูกค้าอาจจะไปสนใจในส่วนของดีไซน์หรือ
ครับ
ในส่วนของอยากจะปรับเพิ่ม
ครับ
อ่ะก็ค่อยเป็นราคาของงานส่วนเพิ่มไป
ที่ของเราก็เพียงพออยู่แล้ว
ใช
ต่อหนึ่งห่ลังครับ
อืม แล้วที่สิ่งที่สังเกตเลยนะ คือในส่วนของร่มไฟเนี่ย ลูกค้าแทบจะไม่เพิ่มเลย
ใช่ครับ
เพราะด้วยความอย่างที่คุณเจบอกว่าเราเนี่ยคำนวณค่าความสว่าง แล้วก็ปริมาณเนี่ยที่เพียงพอต่อการใช้งาน
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ดูตามขนาดของห้อง sizing ของห้องในแต่ละห้องแล้ว
ครับ ครับ
คือจัดให้เรียกได้ว่า
ครับผม
maximum มากๆแล้วนอกจากดวงโคม
ใช่ครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีในส่วนของสวิตช์ปลั๊กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สวิตช์ปลั๊กนี่เราก็จะกำหนดจุดจากทางลูกค้าก่อนที่เราจะดำเนินการทุกครั้งครับผมว่า
อืม
ลูกค้าชอบใช้งานตรงไหนอ่าตำแหน่งตรงไหนที่ลูกค้าใช้งานประจำอย่างนี้ครับผมก็คือเราเราก็ปรับให้ลูกค้าทั้งหมด
อืม แสดงว่าเราก่อนที่เราจะทำอะไรแต่ละขั้นตอน
ครับ
อ่าเราก็จะมีการ confirm ก่อนทุกครั้งเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก่อนทำงานทุกครั้งเราจะ
โอ้
confirm แบบกับลูกค้าทุกงานครับผม
อืม แสดงว่าไม่ใช่ว่าพอมีแบบบ้านออกมาแล้ว final แล้ว
ครับ ครับ
อ่าลูกค้าปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้อีกตรงนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับปรับเปลี่ยนได้ครับ
อืม อ๋อเพราะว่าด้วยความที่ของเราอ่ะเป็นโครงสร้างหล่อในที่
ครับ
คือบ้านโอเคถึงแบบบ้านจะเหมือนกันแต่บ้านเนี่ยเหมือน custom
ครับผม
ก็คือทำตามเฉพาะแบบทำตามความต้องการของลูกค้าได้
ครับ
อ่าเพราะว่าอย่างอย่างว่าเนาะก็คือของเราเนี่ยพอเป็นโครงสร้างหล่อในที่แล้วมีการก่ออิฐมีการฉาบปูนมีการทำงานแต่ละขั้นตอนเนี่ยคือมันสามารถ confirm ก่อน
ครับ
ทำงานได้เพราะว่าอย่างขนาดแผงก่อเนาะเราก็ต้องมีการ
ใช่ครับ ครับ
confirm ก่อน
ใช่ครับต้อง confirm ทั้งหมดครับผม
ใช่เพราะอย่างบางทีอ่ะคือเวลาที่ลูกค้าเห็นในส่วนของภาพ ทรี ดี อ่ะ
ครับ
หลายๆท่านเนี่ยเวลาที่ยังไม่เคยเห็นภาพจริงเนี่ยอาจจะแบบ
มองภาพไม่ออก
มองภาพไม่ออกเนาะ
ใช่ครับก็จะมองจะแนะนำลูกค้าก่อนว่าก็อาจจะหาแนวก่อให้ลูกค้าได้เห็นก่อนเพื่อจะเข้าหน้างานมา confirm กันว่าตรงนี้เป็นผนังก่อตรงนี้เป็นหน้าต่างประมาณนี้ครับผม
อ๋อ
เพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นครับ
เพราะว่าถึงตรงนั้นน่ะลูกค้าจะเห็นภาพชัดเจนแล้ว
ใช่ครับผม
บางทีอ่ะลูกค้าตอนแรกอยากจะกั้นตรงนู้นแต่ว่าพอมาเห็นจริงๆแล้วอ้าวอาจจะกลายเป็นว่าปล่อยโล่ง
ครับ ครับ
หรือตรงที่ปล่อยโล่งอยากจะให้มีความเป็นสัดส่วนมากขึ้น
ครับ
ก็กั้นเพิ่มเติมได้ถูกไหม
ได้ครับได้ครับ
โอ้โหอย่างนี้เยี่ยมเลยอ่ะอ่ะแล้วในส่วนของวัสดุของเราเนาะเราตรงนี้นี่เป็นบัวนี่เขาเรียกว่าบัว
ครับ
ยู พี วี ซี ใช่ไหมคะ
เป็นบัวยู พี วี ซี ครับ
อืมตรงนี้นี่มีข้อดียังไงบ้าง
บัว ยู พี วี ซี ข้อดีก็คือหนึ่งมันก็ความสวยงามความสวยงามเวลาเราเก็บงานหรือว่าในห้องอะครับอาจจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มเรื่องความสวยงามขึ้นมาครับ
อ่า แล้วตรงนี้นี่เรามีสีให้เลือกเยอะด้วยใช่ไหม
ครับบัวเรามีหลายสีครับ
มีเป็นสิบสีเลยนะอืมแล้วตรงนี้ป้องกันปัญหาเรื่องปลวกด้วย
ใช่ครับ ครับผมเพราะว่าเป็น ยู พี วี ซี ครับ
ใช่การใช้งานมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมีความสวยงามแล้วก็แก้ปัญหาในส่วนของเรื่องปลวก
ครับ
อ่าเป็นวัสดุที่ทดแทนไม้ได้เลย
ครับ
อ่าตรงนี้นี่ในส่วนของด้านล่างเนี่ยลูกค้าปูเป็นแกรนิโต้อ่ะซึ่งเราใช่ซึ่งเราให้ขนาดตั้งแต่หกสิบคูณหกสิบหรือลูกค้าจะเลือกเป็นแปดสิบคูณแปดสิบก็ได้
ใช่ครับขนาดหกสิบคูณหกสิบ ครับผม
นะคะตรงนี้เนี่ย ตอนนี้งบประมาณตามไอ้นี่เลยนะตามที่เรากำหนดไว้เลย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตรงนี้ลูกค้าเนี่ย
ครับ
ไม่คือของเราเราไม่ได้ fix ว่าลูกค้าจะต้องเลือกเป็นลายไหนสีไหน เวลาที่ก่อนที่จะเข้าไปเลือกกระเบื้องเนี่ยเราก็จะมีการนัดหมายกับลูกค้าแล้วก็จะมีเซลล์จากบุญถาวรเนี่ยเขาคอยให้การดูแลให้การต้อนรับของลูกค้าเฉพาะของ
ครับ
จี บี ซี เลย
ครับ
เวลาที่ไปเลือกกระเบื้องเลือกสุขภัณฑ์เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย คุณเจรู้ไหมว่า วันนั้นน่ะถ้าจะต้องใช้เวลาแบบทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่ครับแทบจะทั้งวันเลยครับ
เออ ใช่พอใช้ทั้งวันปุ๊บนะคราวนี้เซลล์ที่บุญถาวรเขาก็จะพาลูกค้าไปดีไซน์
ครับ
อืม นั่นแหละลูกค้าก็จะเห็นภาพเลยว่าพอปูออกมาห้องน้ำห้องครัวพื้นเป็นยังไงอืมเรียกต้องเรียกได้ว่าเป็นลูกค้าเซเลเนตเลยก็ได้ก็ได้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปเลือกเองเนี่ยเราให้เขาดีไซน์ให้เนี่ย
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
คุณเจคิดดูสิค่าดีไซน์เนี่ยแต่ละห้องเนี่ยห้องละ หนึ่งพัน บาท
ครับ
เราต้องดีไซน์ตั้งกี่ห้อง
ใช่ครับ
อืมซึ่งตรงนี้เนี่ย จี บี ซี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม อ่าถือว่าเป็นบริการพิเศษให้กับลูกค้าทุกๆท่าน ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องไหนต่อกันดีคะ
เป็นห้องน้ำครับ
อ่าอ๋อ น้ำไหลไฟสว่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยมีการตรวจสอบคุณภาพก่อนใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ คือก่อนที่จะติดตั้งสุขภัณฑ์ทั้งหมดนะครับคือเราจะมีการ test ระบบประปาทั้งหมด test แรงดันแล้วก็ test กระเบื้องทั้งหมดก่อนที่จะติดตั้งสุขภัณฑ์ครับผม
อืมตรวจสอบคุณภาพของเราเนี่ยก็คือจะมีเป็น partner นะคะ
ใช่ครับ
ที่เป็นบริษัทที่ควบคุมคุณภาพงานก่อสร้างเนาะที่จะมาคอยดูแลด้วยอ้าวสวัสดีค่ะค่ะตรงนี้ก็คือทีมงาน Build Better นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่บริหารงานก่อสร้างนะคะแล้วก็จะ คอยตรวจสอบคุณภาพก่อนส่งมอบทุกหลังนะคะร่วมกันกับทีมงานทีมวิศวกรของ Gbc House นะคะตรงนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้ผมตรวจสอบคุณภาพไฟเพื่อที่จะส่งมอบให้ลูกค้าครับ
อืมก่อนส่งมอบบ้านเราต้องตรวจเช็คทุกจุดเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราตรวจสอบร่วมกันกับวิศวกรก็คือคุณเจเราตรวจอะไรบ้างลองเล่าให้ลูกค้าฟังหน่อย
ครับ ก็คือ งานไฟทั้งหมดครับก็จะตรวจสอบ ตรวจสอบระบบการทำงานของของไฟ ของลูก circuit ตัวนี้ครบตามแบบถูกต้องตามแบบที่วิศวกรกำหนดมาหรือเปล่าครับผม อย่างฟังก์ชันการใช้งานแอร์ แอร์ห้องหนึ่งสองสามครับแล้วก็จะมีพวกแสงสว่างปลั๊กทั้งหมดครับผม คือตอนนี้เราก็จะตรวจสอบร่วมกับทาง partner ของเรา
ก็คือ Build Better
ก็คือทาง Build Better ครับผม
อ่า
คือร่วมกันตรวจสอบก่อนที่จะส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าเนี่ยทุกหลังครับ
อืม ก็คือตรวจสอบเรียกว่าน้ำไหลไฟสว่างทีมงานดีมีคุณภาพเนาะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของเนาะ
ครับ
ห้องเก็บของของเราเนี่ยก็คือมีอยู่ในทุกๆหลังเลยนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเนี่ยก่อนส่งมอบบ้านเราก็จะมีในส่วนของสีที่เหลือมอบให้กับลูกค้าด้วย
ครับ
ก็เนื่องจากวันนี้นะคะพอดีเป็นวันที่ลูกค้าเนี่ยกำลังย้ายของนะคะ แล้วก็นัดให้ช่างที่ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเข้ามา เราอาจจะรีวิวได้ไม่ครบทุกห้อง และสำหรับมุมที่เป็นโซนครัวเนาะ
ครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยเคาน์เตอร์ตรงนี้เราก็ก่อให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคือเคาน์เตอร์ตรงเนี้ย ทาง GBC ก็คือจะก่อให้ทั้งหมดอ่ามีทั้งอ่า top หินแกรนิตอันนี้เราก็จัดหาให้ลูกค้า
อืม
ครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
แล้วก็กระเบื้อง
กระเบื้องก็เราปูให้ครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ก็ อืม รวมถึงด้านในด้วยใช่ไหมพี่เห็น
ถึงด้านในครับปูกระเบื้องได้ถึงด้านใน
อ๋อปูกระเบื้องทั้งนอกแล้วก็ในเนาะ
ใช่ครับ
อืม เยี่ยมเลยก็คือลูกค้าจัดหามาเฉพาะในส่วนของหน้าบาน
ใช่ครับบานแล้วก็จะเป็น
อ่า เตาแก๊สซิงค์
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วก็ฮูดดูดควัน
ตู้ดูดควันแล้วก็ตู้
ซึ่งตรงนี้ถ้าลูกค้ามีตู้แขวนเนี่ยหรือฮูดดูดควันหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกค้าสามารถแจ้งเราได้แล้วเราติดตั้งให้ฟรีทั้งหมดนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะแน่นอนนะคะซึ่งเรียกได้ว่าแบบบ้านหลังนี้ด้วยความที่เขามีดีไซน์โดดเด่นก็คือมีความเป็นมุกหกเหลี่ยม
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ห้องนี้เนี่ยจากเดิมเนี่ย สองจุดแปด เมตร ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่ามันแคบไป
ครับ
แต่ตอนนี้พอมันเป็น สี่ เมตรแล้วเนี่ย
ครับมันจะดูกว้างใช่ครับ
อันนี้คือดูกว้างเลย อันนี้คือสามารถเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ห้องนอนแขกก็ได้หรือจะเป็นห้องทำงานก็ได้
ได้ครับผม ครับ ได้ครับ
อืมซึ่งตรงนี้ก็คือว่าสามารถเป็นจุดที่ take view ได้ปลูกต้นไม้นิดนึงนู่นนี่นั่นนี่คือแบบดูสวยเลยด้วยดีไซน์ที่หน้าต่างเขาอะคือคือเขาสวยอะพี่ว่านะ
ใช่ครับผม ครับ ครับ
พี่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกค้าถึงชอบอืมด้วยความที่เป็นมุกหกเหลี่ยมประมาณนี้อ่ะ ซึ่งอย่างที่บอกเนาะทุกห้องเนี่ยนอกจากปลั๊ก
ครับ
อ่ะสวิตช์ดวงโคมแล้วเรามีในส่วนของสายแลนด้วยใช่ไหม
ดวงโคมครับ สายแลนมีให้ครับมีให้ทุกห้อง
อืม อืมมีสายแลนทุกห้องแล้วก็อุ้ยประตูพี่รู้สึกว่าดีไซน์สวยมากเลยอ่ะอ่ะตรงเนี้ยประตูเนี่ยก็วัสดุก็คือเป็น ยู พี วี ซี
ใช่ครับ
อ่าการโยของเราเนี่ยเป็นของฮาเฟเล่
ครับ
ตรงนี้เรียกได้ว่าเราคัดสรรแต่วัสดุที่มีคุณภาพทั้งนั้นเลยซึ่งตรงนี้คุณเจเนี่ยในส่วนของประตูเนี่ยเราเนี่ยก็จะมีการ confirm ให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับจะมี confirm ทั้งสีทั้งสเปค
อืม
ครับให้ลูกค้าเลือกก่อนที่จะติดตั้งครับผม
อืมซึ่งประตูมีทั้งดีไซน์ที่เป็นคลาสสิกจะเป็นสีขาวล้วนๆสีขาวมีลูกฟักหรือว่าจะเป็นดีไซน์ที่เป็น
ใช่ครับ ครับผม
modern
ครับ
ตรงนี้ให้ลูกค้า confirm กันก่อน
ใช่ครับ
อืมของสเปคของเรานะคะพรีเมียมเนี่ยก็คือ ตัวบันไดเนี่ยเขาต้องเรียกว่าบันไดเนี่ยเป็นจุดเด่นของบ้านเป็นจุดไฮไลท์ของบ้านอีกจุดหนึ่งเลยนะคะวัสดุเนี่ยก็คือเป็นไม้แท้ก็คือเป็นไม้ตะแบกอบนะคะอ่าเพราะว่าตรงส่วนของบันไดเนี่ยนะคะปลวกจะไม่กิน
ครับ ครับ
อ่า นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยบันไดเนี่ยเรียกได้ว่ามีความกว้างเลยนะแล้วก็สามารถเดินแบบ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าต้องเดินเรียกว่าเรียกได้ว่าเดินเต็มเท้าเลยนะคะซึ่งไม้ตะแบกอบเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเลือกสีได้ แล้วราวนี่เราเป็นราวเป็นราวสแตนเลสใช่ไหม
เป็นราวราวสแตนเลสครับผม
อ๋อแล้วตัวหุ้มบันไดนี่ก็เป็นไม้ตะแบกอบเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
เป็นไม้ตะแบกเช่นเดียวกันครับ
อืม
ในส่วนของสีบันไดลูกค้าสามารถเลือกเองได้ครับว่าชอบสีไหนครับจัด
อืม อืมเราอาจจะรีวิวได้ไม่ครบถ้วนทุกห้องเนาะ เพราะอย่างที่บอกลูกค้าว่า ก็ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่ลูกค้ากำลังย้ายของแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เข้ามา
ครับ ครับผม ห้องนอนใหญ่ด้วย
ตรงนี้นะคะ ตรงห้องนอนใหญ่นะคะ นะคะ
ใช่ครับผม
ห้องนอนใหญ่เนี่ยฝั่งนี้ก็คือความกว้างก็คือ สี่ เมตร
ใช่ครับ
อ่ะ สี่ เมตร ซึ่งเป็นห้องนอนที่เป็นห้อง master อ่ะ พร้อมกับมีห้องน้ำในตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งฝั่งนี้โอ้ ฝั่งนี้ก็คือเป็นระเบียง โอ้ ระเบียงกว้างเนาะ รับลมได้เลยอ่ะ ตอนแรกที่มานี่คือลมเย็น
ครับ
อ่าพี่สังเกตเห็นบริเวณมุมของตรงชายหลังคา ตรงนี้นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ามีเป็นฝ้า
เอ่อตัวนี้จะเป็นเป็นงานฝ้าครับ เป็นฝ้าระบายอากาศ
อ่า
อาจจะติดตั้งไว้ที่บริเวณมุมของตัวบ้านทั้งหมดครับ
อืม
เพื่อระบายอากาศในตัวของฝ้าภายนอกครับ
อ๋อ ก็คือมีทั้งหมดสี่มุมด้วยกัน
สี่มุมครับ
อืม แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เรา support ลูกค้าด้วยเนาะ ถ้ามีระเบียงแล้วน้ำต้องไม่ขัง
ครับจะมีก๊อก ใช่ครับ
อ่า
จะมีก๊อกเผื่อไว้เป็นใช้งานล้างหรือว่าทำความสะอาดระเบียงครับผม
อืม แล้วตรงนี้นี่ราวระเบียง อันนี้ไม่ใช่เหล็กนะ
ครับมันเป็น
อันนี้เป็นสแตนเลสอบดำ
สแตนเลสใช่ครับ เป็นสแตนเลสอบน้
อืม เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือลูกค้า คือโอเค สแตนเลสบันไดเป็นสีขาว ปกติสีสแตนเลสเนาะ
ำครับ
ก็คือเกรดสองศูนย์สี่ ส่วนตรงนี้เนี่ย สแตนเลสอบดำเนี่ย คือมันจะทำให้ดีไซน์ให้มันดูเป็น modern มากขึ้นอ่าฮะ ซึ่งจริงๆลูกค้าชอบมากเลย ซึ่งอันนี้จริงๆ
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นลายมาตรฐานของบริษัทนะ
ครับ
ขนาดลายมาตรฐานบริษัทยังสวยขนาดเนี้ย อืม อ่ะ อันนี้นี่ลูกค้าเลือกปูเป็น เอส พีซี
เป็น เอสพี ซี ครับ
อ่ะฮะ ซึ่ง เอส พี ซี เนี่ยโอเค เดี๋ยวเราก็คือเลือกในส่วนของราคาที่เหมาะสมเนาะ ซึ่งตอนนี้คือมีหลากหลายราคามากเลย
ครับ ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็เนี่ยลูกค้าก็เลยจัดเป็นบัว เอส พี ซี ให้มันเข้ากันนะคะ แล้วไหนขอดูในส่วนของห้องน้ำ master หน่อยว่ามีความกว้างมากน้อยขนาดไหน
ห้องน้ำครับ ทางเราจะก่ออ่างอาบน้ำให้ลูกค้าครับผม ตามขนาดที่ลูกค้าเลือกอ่างอาบน้ำมาเลยครับ แล้วก็ช่องสบู่ ช่องสบู่เราจะมีทำให้ทุกห้องครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม ตัวนี้จะเป็นผนังกั้นอาบน้ำอ่า ตอนนี้ทางเราทำให้ครับ
วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นชักโครกหรือว่าวัสดุต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเรามีให้ครบอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าต้องจริงๆแล้วถ้า คือถ้าตามวัสดุมาตรฐานเนี่ยต้องเรียกว่าสร้างบ้านโดยที่งบไม่บานปลาย
ใช่ครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนเนาะเพราะว่าอย่างด้านบนนี่ฟังก์ชันเป็นยังไงนะคะคุณเจ
ใช่ครับ ก็จะมีสามห้องนอนครับกับสองห้องน้ำครับผม
โอ้ คือหนึ่งห้องน้ำเนี่ย
ใช่
เขาไปอยู่ในห้อง master สำหรับอีกหนึ่งห้องน้ำก็คือใช้ร่วมกันระหว่างสองห้องนอน
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้จะเป็นห้องนอนฝั่งด้านหน้าที่เป็นตรงบริเวณที่เป็นโซนมุมหกเหลี่ยมเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
อ่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าสมาชิกในครอบครัวไม่เยอะและต้องการแค่สามห้องนอนเนี่ยแสดงว่าด้านบนเนี่ยสามารถทำห้อง master ได้ถึงสองด้านเลย
ใช่ได้ถึงสองห้องเลยครับ
อืมเห็นห้องนอน master เป็นอีกสีหนึ่ง
ใช่ครับ
พอมาฝั่งนี้
ครับ
อ่ะอีกสีหนึ่งให้ความรู้สึกสดใสขึ้นคิดว่าลูกค้าเนี่ยน่าจะเอาไว้รองรับน้องผู้ชายหรือเปล่าไม่รู้เนาะที่เป็นลูกของลูกค้าอ่า
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้แสดงว่าเราสามารถเลือกสีได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับก็คือในส่วนของสีเนี่ยเรา เลือกได้ถึงสามสีภายในครับผม
อืม อืมก็คือของเราเนี่ยภายในสามสีแล้วภายนอกล่ะคะ
ภายนอกก็สามสีครับ
อ๋ออุ๊ยดีเลยอะ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วก่อนที่ลูกค้าจะเลือกสีเนี่ยเรา confirm สีกันยังไงเหรอ
ก็วิธีการ confirm สีของทางเราก็คือเราจะขึ้นแบบ ทรี ดี เนี่ยให้ลูกค้าดูก่อนครับก็คือให้ลูกค้าเนี่ยได้ตรวจสอบก่อนว่าสีเนี่ยลูกค้าชอบไหมอ่าถ้าชอบก็คือแบบตกลง
อืม อืม
confirm กันก็คือสั่งสั่งสีเข้าหน้างานได้เลยครับผม
อืม เพราะพี่เห็นในไลน์เห็นคุณเจ อ่ะส่งเป็น Pantone สีให้
ครับ
ว่าเป็นสีจะเป็นโทนนี้โทนนี้โทนนี้ซึ่งเราใช้สีคุณภาพก็คือจาก ที โอ เอ อะเนาะ
ใช่ครับของ ที โอ เอครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยสถาปนิกเขาก็จะ ไปทำ ทรี ดี ให้ลูกค้าให้ลูกค้าลองเปรียบเทียบกันว่าลูกค้าอยากได้โทนสีประมาณไหน
ใช่ครับใช่ ครับ
ซึ่งเขาส่วนใหญ่พี่ก็จะเห็นเขาเลือกกันมาแบบประมาณ สองถึงสาม โทนสี
ใช่ครับ
อ่าที่เป็นเฉดสีไล่ๆกันประมาณนี้แล้วพี่สังเกตเห็นผนังของเราเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเรียบเนียนมาก
ครับ ครับ
ตรงนี้ขั้นตอนในการทาสีนี่เป็นยังไงบ้าง
คือ คือขั้นตอนการในการทาสีครับหลังจากเสร็จงานฉาบเนี่ย เราจะมีการขัด ขัดพื้นก่อนครับขัดพื้นเพื่อเตรียมผิวก่อน ขัดพื้นในงานฉาบอะครับให้เรียบแล้วก็ทำการ skim coat skim coat แล้วก็ขัดเพื่อเพื่อให้มันเรียบขึ้นครับผม แล้วก็จะได้ทาสีครับ
อืมแสดงว่าพอฉาบเสร็จปุ๊บเรา skim coat
ใช่ครับ
ซึ่งเรา skim coat ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมาทาสีจริงอีกสองรอบเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม งานผนังมันถึงเรียบเนียนขนาด
เรียบครับ
นี้ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่พอลูกค้าเนี่ยพอเราส่งมอบไปครบปีเราก็มีการ service ในส่วนตรงนี้ด้วยนะ
ครับ ครบปีเรามีประกัน แต่ก็คือประกันงานสีอ่างานสีเนี่ยเราจะมาเก็บงานสีให้หลังจากครบหนึ่งปีครับผม
อ่า อื
ก็อุปกรณ์สุขภัณฑ์ไฟฟ้าทั้งหมดครับผมเราประกันให้ทั้งหมดหนึ่งปีครับ
ม อืม อืมค่ะ
ก็ในส่วนของโครงสร้างโครงสร้างเราประกันถึงยี่สิบปีครับผม
โอ้โห เยี่ยมเลยอะแล้วก็ในส่วนของหลังคาเรารู้สึกว่าห้าปี
ราคาห้าปีครับ
แล้วก็ป้องกันการกำจัดปลวกก็อีกสามปี
สามปีครับ
เรียกได้ว่า ประกันครบจบแบบแน่นๆเลย
ครับ
แล้วตรงนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะพูดเนาะในส่วนของเรื่องอลูมิเนียมเนาะในส่วนของเรื่องดีไซน์ของหน้าต่าง
ครับ
อ่าลูกค้าสามารถปรับดีไซน์ได้
ปรับได้ครับ
อ่าความกว้างความแคบความสูงเนาะ
ความกว้างสูงครับปรับ ครับ
เรามาคุยแล้วก็ปรับดีไซน์กันได้แล้วเราก็จะมีการ
ใช่ครับปรับ
confirm ด้วย
ครับ
อย่างอลูมิเนียมเนี่ยเราจะมีทั้งหมดสองสี ก็คือมีอบดำแล้วก็อบขาว
ครับ
แต่ถ้าเป็นกระจกเนี่ยเราจะมีสามสี
สามครับ
อ่าสามสีนี่มีสีอะไรบ้างนะ
สีก็จะมีเป็น เป็นเขียวตัดแสงแล้วก
อืม็ ดำไปเลยใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับดำแล้วก็ใส
อืมค่ะ
ครับผม
แล้วแต่สไตล์ของลูกค้าที่ลูกค้าเลือกเนาะพอเดี๋ยวนี้พี่รู้สึกว่าช่วงเทรนด์เนี้ยช่วงเนี้ยจะมีเทรนด์เป็นอบดำจะเยอะเพราะว่าอบดำมันให้ความรู้สึกว่ามันมีความเป็น
ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ครับ
modern มากขึ้น
ครับ
อืมสำหรับบ้านที่แบบเหมือนมีเด็กเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะปรับให้
ครับ ปรับให้สูงขึ้นมานิดหนึ่งครับผม
สูงขึ้นมาก็ได้อ่าตรงนี้นี่แบบต้องเรียกได้ว่าสวยเลยนะคะ ก็ถือว่าวันนี้เรารีวิวแบบบ้านพิมไพฑูรย์ Extra เนี่ยจบครบสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะคุณเจเนาะถ้าใครสนใจอยากได้แบบบ้านสวยๆแบบนี้นะคะ
ครับ
ต้องทำยังไงเนี่ย
ก็คือเข้าไปที่สำนักงานใหญ่ได้เลยครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสามครับ หรือติดตามเพจ
อืม
Facebook ของ Gbc House ได้ครับผม
ใช่ ซึ่งเพจของเราเนาะก็จะเป็นเพจ Gbc House รับสร้างบ้านนะคะ ใครไม่แน่ใจในส่วนของเรื่องวัสดุ สเปค หรือต้องการรายละเอียดก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย ลูกค้าสามารถ add ไลน์เป็น แอท จี บี ซี เฮาส์ สอง หรือว่าทักใน inbox ก็ได้เลย
ครับได้
แล้วก็สามารถที่จะนัดหมายเข้ามาคุย ซึ่งเวลาที่เข้ามาคุยเนี่ยเราก็จะมีเซลล์นะคะ แล้วก็จะมีสถาปนิกที่คอยดูแล ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราบริการถึงขนาดที่ว่า พอเข้ามาปุ๊บเราดูแลเราขึ้น ทรี ดี Render ให้แล้วเราสามารถสนุกสรุปใบเสนอราคาได้ในวันนั้นเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยคือถ้าสมมติว่าพอเข้ามาคุยเนี่ยลูกค้าพอหลังจากคุยกับสถาปนิกเรียบร้อยแล้วคุยกับเซลล์เรียบร้อยแล้วเนี่ยซึ่งตอนนี้เราก็จะมีการขยายในส่วนของโชว์รูมของเรา
ครับ
ซึ่งโชว์รูมของเราเนี่ยต้องเรียกได้ว่ามีครบนะ
ครับ
ก็คือว่ามีในส่วนของวัสดุให้ดูด้วยถูกไหมคุณเจ
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วถ้าเกิดอยากดูของจริง ตรงนี้พอหลังจากไปคุยแล้วสามารถให้วิศวกร พาไปชมไซต์งานที่อยู่ใกล้เคียงได้ด้วย
ชมบ้านตัวอย่างใช่ครับ ครับ
อืมซึ่งตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือเป็นสถาปนิกหรือเป็นเซลล์หรือวิศวกรก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ